สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ วันนี้ โอ้ มื้อนี้สัปเหร่อได้งานดีแฮง เอฟซีเอ้ย ผิดกันกับเมื่อวานเลย เมื่อวานนี้นอนสาบราบเลย ข้าวเฮา เบิ่งทุ่งนี่ ปุ้ย ข้าวเขาเจ้างามคัก บ่มีล้มแหม เอฟซี ยืนตรงเคารพธงชาติเลยแหละ นานี้ งามอีหลี ข้าวเขา เบิ่งติล่ะ ปูน เบิดเลย ของเฮาเบิด เกี่ยวฝั่งนี้แล้วเฮาก็สิไปเกี่ยวฝั่งพุ้นต่อ เอาปุ๋ยอีหยังใส่นี่มันคือบ่ล้มเลย เอาปุ๋ยอีหยังใส่
บ่ล้มเลยพี่
โอ้ย บัดเมื่อวานละปูปานสาดอยู่
ปูตีปูมันก็ไป มันก็เกี่ยวยากเลยเนาะ
เอ้ย ทั้งน้ำทั้งอีหยัง เมื่อวานน้ำมันสิว่าเครื่องแอวพุ้นติ
โอ้ น้ำไหลก็บ่ไหวแน่
น้ำก็หลาย แถมล้มอีกต่างหาก เบิ่งนานี่เขาเจ้า น้ำก็บ่ค่อยมี แถมยืนสุกต้น อย่าสิว่าเฮ็ดนาคือกันเด้อ เบิ่ง ปุ๋ยนี่ก็มีผลคือกันเด้อนี่ ต้นแข็งต้นอ่อน เมื่อวานละเกี่ยวในน้ำ ทั้งติดตู้ ทั้งปล่อยข้าวบ่ออก ปล่อยข้าวออกมามีแต่น้ำไหลโจกโจกออกมาอยู่ โอ้ย เป็นตามีปลาเนาะ นาเพิ่นเบิ่ง เป็นขี้ตมเป็นหยังอยู่ คือว่ามีปลาให้จับเนี่ย เต็มแล้วตัวนั้น ฮ้องแล้ว เมื่อวานนี้ได้สามอุ้มเต็มๆ เอาไปขาย ได้ 4 ตัน 3 สามอุ้มรถเกี่ยวเฮา เกี่ยวได้จักรอบนี่ รอบหนึ่งบ่ อันนี้รอบหนึ่ง ทั้งพุ้นได้จักรอบเต็มแล้ว ข้าวเขาเจ้างามอีหลี เต็มแล้ว ย่างกลับไปเท นี่ล่ะ ถ้าเมื่อวานน่ะ มันยืนจั่งซี้ มันอันนี้จั่งซี้แหม มันคือสิได้หลายนะเมื่อวานนี่ เมื่อวานมันเกี่ยวยาก ย้อนมันล้ม ทั้งล้ม แถมล้มใส่น้ำอีกต่างหาก มันก็เลยกลายเป็นซ้าเฮาไปนำ แล้วก็ปล่อยข้าวบ่ออก ย้อนมันเปียก
น้ำยัง โค้กไหมล่ะ เอาเป๊ปซี่ไหม
มีเป๊ปซี่
มี
ซื้อเป๊ปซี่มาขวดใหญ่หนึ่ง
เทน้ำออกเลย
โอ้ย เจ้ากะเทแต่น้ำติล่ะ <laughs> บอก เทที่หม้อน้ำแข็ง เอ้า ข้าวมันรั่วลงตัวนี่ ข้าวมันคือไหลลงข้างล่างนี่แหม ไหลลงนำล้อนี่
เออ หมดแล้ว
ผิดกันเลยบ่กับเมื่อวาน ผิดกันเลยบ่ ข้าวกับเมื่อวาน คนละเรื่องเลย เบิ่งนี่ล่ะ เบิ่งข้าวเขา อู้ จั่งใด๋มาอันสะออนข้าวเขาแท้ ต่างกันริบลับ นี่มีจั่งซี้จัก 1,000 ไร่เนาะ เอฟซีเนาะ อีพ่อ ของเฮาเบิดเด้นี่ พุ้นน่ะ จักเขาสิให้เกี่ยวหรือบ่ เฮาลงเกี่ยวอย่างเดียวละค่ะ หน้านี่นี่เขาว่าเกี่ยวต่ำๆเด้อล่ะแม่สิเอาเฟียง ก็เลยว่าถ้าให้เฮามาอัดเฟียงเฮาสิเกี่ยวต่ำๆให้อยู่ <laughs> เฮาเกี่ยวแล้วเฮาก็สิมาอัดเฟียงต่อถ่าให้มันแห้งก่อน เขาสิเอาเฟียงนะคะ หน้านี่ แต่ว่าฟางเขางามอยู่ เขามันบ่ล่มใส่น้ำเนาะ ถามหาคันเขียวกันไล่ไล่ <laughs> หลายแฮง คันเขียวนี่นะสิออกงานวันที่ประมาณวันที่7ที่8นี่ล่ะ ช่วงงานหลายๆหม้องใดแบบเป็นอ่าวใหญ่ๆเฮาก็สิเอาคันเขียวไปจอด ถิ่มไปเลย บ่ต้องย้ายยากนะ เพราะว่าเฮามีรถขนแค่คันเดียว แล้วมันก็เป็นรถไถเนาะมันขนมันช้า มันย้ายช้า เฮาก็สิเอาไปถิ่มไว้นาใดมีหลายๆไร่ เฮาก็สิย้ายแต่คันน้อยนี่ล่ะมันย้ายง่าย ขึ้นง่ายลงง่าย เบิดแล้ว คอท่อ กะสิเอาซุเม็ดมานั่นบ่
น้องให้มันไหลน้องไหลเลยนะ โอ้อุ้มเดียวกับเต็มรถเลย รถพูดให้มันจะใส่ได้
ตันสอง
ไม่ได้สามอุ้มใส่ได้เลย ม่วนมาม่วนมาวันนี้
ฮะ
ม่วนมา
เอ้ย เข้าสูงเลยบ่ เก็บเกี่ยวง่ายบ่เข้าสูง
สูงมันบ่ล่มเลยล่ะ
อ้าว มันจับหนูบ่นั่น หมาแม่
นี่มันบ่ล่ม มันล่มน้ำตึ้มเลย
อ่ะ ไปละค่ะ FC